อ๋อทนายแจมนะครับ คือ มาตราสามทับหนึ่งเนี่ยเหมือนกับว่าจะให้ เด็กต่ำอายุสิบแปดผ่านคณะกรรมการได้รับการอภัยนะครับ คราวนี้ในส่วนของกรรมาธิการ เสียงข้างมากบอกว่าเก้าทับหนึ่ง มีเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับคราวนี้ผมเองผมพูดในฐานะที่เพราะนั้นใน ผมเห็นด้วยกับการที่ให้อภัยเด็กแต่ไม่ใช่ให้แบบว่าให้ไปเฉยๆนะมันต้องมีขั้นตอนผมก็อยากให้เก้าทับหนึ่งเนี่ย ลดขั้นตอนลงหน่อยนะครับโดยขอพักการประชุมแล้วให้กรรมาธิการกับ ฝ่ายเสียงข้างน้อยนะครับไปคุยกันเพื่อให้ ปัญหามันจบนะครับการโหวตจะได้ไม่คืออยากให้ไปทางเดียวกันทั้งสภานะครับแต่ความคิดเห็นใดก็ตามเนี่ยแต่เยาวชนเราก็ต้องดูแลนะครับต่ำกว่าอายุสิบแปดเขาอาจจะผิดพลาดได้ผมผมเรียนว่าเพียงแต่มันขัดกันอยู่นิดเดียว ขัดกันอยู่นิดเดียวกรณีของผู้แปรยตินะครับทางเสียงข้างมากเขาก็บอกว่ามีอยู่ในเก้าทับหนึ่งแล้วนะครับผมผมจะขอท่านประธานอย่างนั้นได้ไหมครับเมื่อกี้ได้คุยกับทางท่านประธานกรรมาธิการแล้วครับผม
ขอบคุณครับท่านประธานวิปครับเดี๋ยวให้ ประธานกรรมการกับวิการช่วยตอบ นะครับไม่มีท่านสมาชิกท่านใดให้ความเห็นเพิ่มเติมนะครับ
ท่าน
ถ้าไม่มีครับเชิญท่านประธานกรรมการครับ
ท่านประธานครับท่านประธานครับ
ท่านประธานที่เคารพครับกับผมณัฐวุฒิ
ท่านประธานครับ
ใสยเกื้อประธานกรรมาธิการนะครับ
ท่านประธานครับ ขออนุญาตก่อนครับ
ท่านไหนครับ
ท่านประธานครับก่อแก้วคุณทอง พรรคเพื่อไทยครับ ท่านประธานครับ
เดี๋ยวครับท่านประธานครับขออนุญาตครับท่านสมาชิก
ผมฟัง
เกรงใจอยู่ครับเชิญครับ
ผมฟังที่ หลายท่านแปรยติมา ก็มีความคิดเห็นที่หลากหลาย แต่ว่าผมเอง คิดว่า ส่วนตัวอยากได้เหมือนที่ท่านชาดาได้เสนอแนะมาเมื่อกี้ นะครับว่า เด็กต่ำกว่าสิบแปดเนี่ยควรหาทางออกให้กับชีวิตเขา เพราะหลายคนนั้นกระทำความผิดในขณะที่ ยังไม่บรรลุนิติภาวะความคิดความอ่าน อาจจะไม่โตพอนะครับและกระทำการอะไรที่ เหมือนเด็กทั่วไปนะครับเราเคยเป็นเด็กเรารู้ว่าวัยนั้นเนี่ย เรายัง ไม่รู้ภาษีภาษามากเท่าไหร่บางทีเราพลั้งเผลอในชีวิตไปเพราะฉะนั้น ถ้าสภาแห่งนี้ สามารถ แก้ปัญหาชีวิตให้เขาได้ก็จะเป็นพระคุณ อย่างใหญ่หลวงต่อสังคมไทยและต่อเด็กเหล่านั้นให้เขาได้มีชีวิตใหม่ได้มีอนาคตใหม่นะครับและผมเชื่อว่า ถ้าเขาผ่านจุดนี้ไปได้เขาจะเป็นคนดีต่อสังคมไทย มากกว่าเดิมอย่างยิ่งครับท่านประธานครับเพราะฉะนั้นผมเห็นด้วยกับที่ท่านชาดาได้เสนอแนะมานะครับ ขอกราบเรียนแค่นี้ครับท่านประธานครับขอบคุณครับ
ขอบขอบคุณครับเดี๋ยวให้ท่านให้ประธานกรรมการ ตอบคำถามก่อนนะครับเชิญท่านณัฐวุฒิครับ
ท่านประธานที่เคารพครับกับผมณัฐวุฒิ ใสยเกื้อประธานกรรมาธิการครับ ที่จริงระหว่างที่เราทำงานกันอยู่เราก็คิดว่า เมื่อกลับเข้าที่ประชุมสภามาตรานี้จะเป็นหลักใหญ่ใจความที่ทุกฝ่าย คงจะต้องหารือถกเถียง และในที่สุดก็จะต้องมีข้อสรุปร่วมกันเพื่อไปต่อให้ได้ สักครู่นี้ ท่านประธานวิปรัฐบาลรัฐบาลนะครับท่านชาดาขออนุญาตเอ่ยนาม ก็ได้ มาหารือ บนบัลลังก์นี้ เพื่อหาทางออก ร่างกฎหมายที่ทำเสร็จมาจากกรรมาธิการมันมีสองประเด็นที่พูดถึงเรื่องนี้ แล้วมีความเกี่ยวข้องกันอยู่ ผมขออนุญาตอธิบายที่มาโดยกระชับ เพื่อให้ท่านสมาชิกได้เห็นภาพ เข้าใจและตัดสินใจด้วยกัน ท่านประธานครับผม เคยได้รับเชิญไปให้ความเห็น ในที่ประชุมกรรมาธิการวิสามัญ เพื่อศึกษาแนวทางการออกกฎหมายนิรโทษกรรม และความเห็นของผมที่ไปพูดในวันนั้นก็บันทึกปรากฏไว้ ผมเสนอว่า หากจะมีการนิรโทษกรรมให้กับผู้ต้องขังอันเกิดจากความขัดแย้งทางการเมืองหรือผู้ต้องคดีความแม้จะยังไม่เป็นผู้ต้องขังก็ตาม ก็ควรจะหมายรวมครอบคลุมถึงทุกกรณีทุกประเด็น มาตราหนึ่งหนึ่งสองผมก็เคยเสนอว่า ให้นิรโทษกรรมโดยมีเงื่อนไข เรื่องนี้ปฏิเสธไม่ได้ แล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลงแล้วครับถามผมเมื่อไหร่ความเห็นผมก็เป็นเช่นนั้น เป็นแต่เพียงว่า เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ที่มันเดินมาจน ร่างพรบสร้างเสริมสังคมสันติสุข จะเข้าสภา ผมติดตามสอบถามสดับตรับฟังความเห็นจากหลายฝ่ายพบว่า มันมี หลักการ ที่พรรคการเมืองส่วนใหญ่ในสภานี้เห็นด้วยกัน ก็คือกำหนดข้อยกเว้นดังกล่าว แล้วประเมินต่อไปว่าผ่านสภาไปเจอวุฒิสภา ก็คงจะ ไม่สามารถไปต่อได้ ต้องตีกลับมาอีก กระบวนการของมันก็คือถ้าหากวุฒิวุฒิสภาตีกลับ สภาผู้แทนราษฎรมีเวลาหกเดือน ก็จะต้องลงมติยืนยันกลับไปใหม่ แต่สถานการณ์ณวันนี้ผมแน่ใจว่าสภานี้อายุอยู่ไม่ถึงหกเดือนนับจากนี้เป็นต้นไป ผมก็เลยเดินเข้ามาครับ พรรคพวกก็ทักท้วง ว่าเดินเข้ามาเจ็บตัวแน่นอน เพราะว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเดินผ่านไปได้ แต่ผมตัดสินใจและเลือกแล้ว วันแรก ที่ได้รับโหวตให้เป็นประธานกรรมาธิการ ผมทำหนังสือ ถึงองค์กรสำคัญองค์กรหนึ่งในกระบวนการยุติธรรมขอเข้าพบ หลังจากนั้นอีกระยะผมทำหนังสือถึงอีกองค์กรหนึ่งขอเข้าพบ ผมหอบ ทั้งสามร่างที่สภารับหลักการไปอธิบายความไปนำเสนอแนวคิดและขอคำชี้แนะ ว่า ถ้าเราจะเปิดพื้นที่ให้ลูกให้หลานให้เยาวชนที่ต้องคดีความ ในห้วงเวลาที่อายุยังไม่เกินสิบแปดปีจะมีช่องทางใดบ้าง ในที่สุดจากการหารือเนี่ย มันก็ออกมาเป็นเนื้อหา ของมาตรา เก้าทับหนึ่ง ที่เสนอไว้ ผมเป็นคนเสนอเนื้อหาในมาตรานั้นทั้งหมดและกราบขอบคุณคณะกรรมาธิการทุกท่าน หลายท่านเป็นกังวลหลายท่านเดินมาคุยกับผมว่าเสี่ยงมากที่เสนอมาตรานี้เสี่ยงจะไม่ผ่าน แต่เขาบอกว่าเมื่อท่านประธานเสนอ ก็ให้เกียรติกัน ท่านประธานครับ เนื้อหาในมาตราสาม เรามีการปรับแก้บางถ้อยคำ เพื่อให้ไปต่อได้ มาตราสามเดิมเนี่ย ร่างหลักเขียนว่า พระราชบัญญัติฉบับนี้มิให้มีผลใช้บังคับกับ สามฐานความผิดดังกล่าว ผมก็คุยกับกรรมาธิการท่านชูวัฒน์ขออนุญาตเอ่ยนามฮะ ให้ท่านชูวัฒน์เสนอปรับแก้ จากมิให้มีผลใช้บังคับเป็นมิให้มีผลนิรโทษกรรมแก่ ความผิดสามฐานความผิดดังกล่าว อย่างที่ผมเรียนไปตอนต้นนะครับ เมื่อ กฎหมายนี้คือกฎหมายสร้างเสริมสังคมสันติสุขมันจึงมิได้มีแต่เพียงวิธีนิรโทษกรรมวิธีเดียว ที่จะคลี่คลายความขัดแย้ง เมื่อมาตราสามปรับแก้ถ้อยคำเป็นมิให้มีผลนิรโทษกรรมแก่มันจึงเกิดมาตราเก้าทับหนึ่ง ที่ผมนำเสนอได้ ว่า เยาวชนที่ต้องคดีความในวันที่อายุไม่ถึงสิบแปดปี สามารถยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการกรรมการพิจารณาเห็นชอบก็ยื่นคำร้องต่ออัยการ ถ้าคดีอยู่ในชั้นอัยการอัยการชี้ขาดได้เลยถ้าคดีไปถึงชั้นศาลแล้วก็ให้ศาลท่านชี้ขาด เป็นไปตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายทุกประการและผมแน่ใจว่ามันจะไม่มีความขัดแย้งใหม่หรือขัดแย้งใหญ่เพิ่มขึ้นมาเพราะนี่คือกระบวนการตามกฎหมายเดิมปกติเพียงแต่เขียนให้ชัดเจน ให้ปรากฏบทบาทให้ปรากฏอำนาจให้ปรากฏองค์กรที่จะรับผิดชอบดำเนินการทั้งตั้งต้นและปิดท้าย ทีนี้ มันก็เกิดประเด็นขึ้นว่า แล้วถ้าอย่างนั้น สิ่งที่มันกำลังหารือกันอยู่ สิ่งที่ หลายต่อหลายคนในวิปทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านเดินไปเดินมากันอยู่ เราจะยุติยังไงผมเรียนท่านชาดาไปเมื่อสักครู่ ว่าหารือกันมาเลย เอายังไงเดินมาบอกกัน แล้วเรารับฟังและจะเดินไปด้วยกัน ท่านที่เคารพครับถ้าเทียบข้อเสนอของผมที่ไปเสนอความเห็นกับกรรมาธิการศึกษา กับมาตราเก้าทับหนึ่งที่ผมเสนอวันนี้ ถามว่าผมถอยไหมถอยครับ แต่ผมพยายามถอยเพื่อหาจุดที่เราจะเดินหน้าไปด้วยกันได้ให้กฎหมายมันผ่าน อย่างเดียวที่ผมกังวล ผมคงไม่ใช่คนกล้าหาญอะไรนักครับ แต่ชีวิตที่ผ่านมาก็ไม่เคยหนีใครเหมือนกัน แต่ที่ผมกังวลก็คือมันจะไปตกในชั้นวุฒิสภา แล้วมันจะเสียหายทั้งฉบับ ไอลอเขารวบรวมข้อมูลมาว่าถ้าหากร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ผ่านแม้ว่าไม่รวมหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย คนหลายพันคนนะครับ จะได้รับผลกับมัน ดังนั้นจะหารือกันยังไงก็เอาครับผมไม่ขัดข้องแต่อย่าให้เกิดความเสี่ยงว่ามันจะตกทั้งฉบับและให้ความมั่นใจกับเราให้ได้ว่ามันจะผ่านในชั้นวุฒิสภาแน่ๆด้วยความเคารพครับท่านประธานและเพื่อนสมาชิกครับผมคิดว่า เรื่องนี้ ไม่ควรเกิดวันนี้ไม่ควรเกิดที่นี่ไม่ควรเกิดวินาทีนี้ เรื่องนี้บรรยากาศนี้ ถ้าควรจะเกิดที่สุดนะครับ ด้วยความเคารพฮะ มันควรเกิดตอนที่ท่านตกลงกำลังจะโหวต ตั้งรัฐบาลชุดนี้ขึ้นมา ถ้ามีการหารือประเด็นนี้ในวันนั้น ผมค่อนข้างเชื่อ ว่า ทิศทางกับคำตอบ มันน่าจะชัดเจนก่อนที่เราจะเดินมาถึงห้องประชุมสภา ในวันนี้ และ ต่อให้ไม่ได้คุยกันตอนตกลงที่จะตั้งรัฐบาลนี่นะครับ ถ้าหากก่อนเข้าห้องประชุมนี้ ท่านคุยกันเสียให้ชัดให้ความมั่นใจกับทุกพรรคที่อยู่ในกรรมาธิการได้ ผมว่าผมก็คุยกับพรรคพวกได้ แต่เวลานี้เนี่ยมันคุยกันลำบากเพราะพรรคพวกหลายต่อหลายพรรคที่อยู่ตรงนี้ครับเขากังวล ว่าถ้าสวตีตกตกเลยนะครับ แล้วไปเอาอะไรกับท่านไม่ได้ด้วย ดังนั้น ผมเห็น ท่านประธานวิปกำลังหารือกันอยู่ก็เลยขออนุญาตใช้เวลา ยาวหน่อย แต่สาระและข้อเท็จจริงเป็นแบบนี้ครับ แล้ววันนี้ ถ้าดูตามกรอบเวลาของสมัยประชุม ผมว่าเหลือวันเดียว ที่กฎหมายนี้จะชี้ชะตา ว่าเอายังไง ผ่านหรือไม่ผ่านและจะผ่านแบบไหน ถ้าท่านชาดาเสนอว่า ลองเอาเนื้อหามาตราสามที่เพื่อนสมาชิกแปรยติ กับมาตราเก้าทับหนึ่ง ที่ผมเสนอไว้ลองมาประมวลกันดูว่าจะทำให้กระชับขั้นตอนได้อย่างไร ส่วนตัวผมผมไม่ขัดข้องนะครับแต่ มันต้องยืนยันกับผมให้ได้ว่ามันจะไม่ไปตกในวุฒิสภา เพราะถ้าหากเป็นเช่นนั้นเนี่ยผมก็รับผิดชอบไม่ไหว มันก็ต้องรับผิดชอบด้วยกันทั้งสภานี้ครับขอบคุณท่านประธานครับ